สวัสดีครับ วันนี้พ่อพีรับบทเป็นคุณหมอ พ่อว่าไม่เหมือนหมอเลยนะ เหมือนคนไข้จิตเวชหนีออกจากโรงพยาบาลมากกว่า ไม่เป็นไร หมอก็หมอ เราจะไปเคาะเรียกน้องไอกันนะครับ เราจะไปจัดการข้างในสิ คุณหมอจะมารักษาเลยครับนักบินอวกาศเป็นอะไรเหรอครับ อ้าวนักบินอวกาศ นักบินอวกาศบอกอาการที่หน้ากล้องที่ลูกมันเป็นยังไงนะ อาการเป็นยังไงครับ โอ้โห คนไข้โคม่าไปแล้ว เดี๋ยวคุณหมอต้องรีบรักษาทำการด่วนเลยนะครับ อาการเป็นยังไงนะครับ กินข้าวเยอะโอ้อาการกินข้าวเยอะไม่ใช่อาการป่วยนะครับลูกลาก่อนนะครับโอ้ บินไปดาวไหนมาครับ เดี๋ยวเช็คสุขภาพจิตสิ เช็คเสียงหัวใจสิโอ้เป็นนักบินบินมานานหรือยังครับเนี่ย บินมานานแล้วบินทุกตี 5กับ7 โมงเช้าหรือเปล่า บิณฑบาตใช่ไหม เดินพระครับ ฟังเสียงสิ ฉีดยาได้ไหม คุณหมอฉีดยาก่อนนะ เดี๋ยวฉีดยาฉีดกันนะ ดีขึ้นไหมครับ โอ้ยแล้วเปิดหัวก่อนนะให้อากาศมันเข้าถ่ายเทนะคุณหมอนอนก่อนนะ เดี๋ยวคำเส้นเลือดก่อนนะชีพจรเป็นยังไงบ้างนะ ให้ความร่วมมือคุณหมอเลยนะครับคุณหมอเช็คอาการก่อนนะ อูกาชู อูกาชา อูกาชูจ้าจ้าชูชูจ้าชูจ้าจ้าชูชูจ้าอูกาชู อูกาชา อูกาชูจ้าจ้าชูชูชูจ้าชูจ้าจ้า ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่การเด็กป่วยโอ้ยนอนก่อนนอนก่อนโอ้ยอุตส่าห์ลูกก็เต้นกับพ่ออีกทั้ง เดี๋ยวฟังเสียงก่อน เอ๊ โด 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 โดดิโดดิโดดิดงโดดิโดดิโดดิดง โดดิดง โดดิดงโดดิโดดิโดดิดงโอ้ยเป็นหลักของเพลงเลย ให้คุณพ่อปั๊มหัวใจก่อนนะ จึ๊ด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  เอ้า โอ้เครื่องมือคุณหมอพังหมดเลยเครื่องมือตั้งหลายแสนนะก็จะเขียนเรื่องเบิกมาไล่คุณหมอเนี่ย ฟังเสียงหน่อยสิ เป่ามาทานเรื่องอ้าวหายเถอะ หายยังครับโอ้ย stand up please โอ้ยจ่ายค่ายาให้คุณหมอได้ไหม กี่บาท10 บาท เป็นคุณหมอที่เรียนมาตั้งหลายปีให้ค่ารักษา10 บาทเอาไปบินต่อสิใส่หมวก พร้อมปกป้องโลกหรือยังโอ้ นักบินบินแค่นี้เองเหรอ นักบินแหกโค้ง นักบิน บินยังไงแหกโค้งนะลูก บ๊ายบายกล้องมาแล้ว บอกไอจะไปปกป้องโลกแล้วครับ
บ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอเค
ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้บ้านนี้มีนิทานด้วยนะคะ